สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้พุธที่ สามสิบ เมษายน สองพันสิบแปด นะครับ อยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดีครับ ก็สำหรับเรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ หลังจากเกมที่น่าผิดหวังของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เมื่อคืนที่ผ่านมา ก็ขออนุญาตพาแฟนบอลอาร์เซนอลทุกท่านนะครับ ออกจากบรรยากาศของความเสียใจเสียดายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ผลงานของทีมไม่ได้ออกมาอย่างที่พวกเราเชื่อว่าคาดหวังไว้สูงกว่านี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามิเกล อาร์เตต้าเองมีตัวเลือกไม่มากนะครับในการเปลี่ยนเกม นักเตะในซุ้มมานั่งสำรองที่พอจะลงมาทำอะไรได้บ้างเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับมีแค่อีธานวานเนรี่ในแนวรุก ราฮิมสเตอร์ลิงก็คงจะหวังพึ่งอะไรไม่ได้ ซึ่งอาร์เซนอลก็มีข่าวเชื่อมโยงกับการดึงเอานักเตะระดับท็อปหลายรายนะครับมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ประเด็นสำคัญก็คือว่าแล้วอาร์เซนอลจะเอาเงินมาจากไหน มีงบประมาณในการเสริมทัพสักเท่าไหร่ หรือว่าถึงแม้ว่าจะมีแต่มันจะใช้จ่ายได้มากน้อยขนาดไหนเพื่อให้ยังอยู่ในกรอบของกฎการเงินไม่ว่าจะเป็น พี เอส อาร์ ของ Premier League หรือว่า Financial Fair Play ของทาง ยูเอฟ่า ซึ่งเราก็ได้หยิบยกงบประมาณในส่วนของตัวเลขกำไรขาดทุนของ สิบ ปีย้อนหลังมาให้แฟนบอลได้เห็นตัวเลขกันไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาดูกันในรายละเอียดว่าเหตุใดอาร์เซนอลถึงประสบปัญหาขาดทุนมาหลายปีต่อเนื่องนะครับ แม้ว่ารายได้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างปีล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลสามารถสร้างรายได้จำนวน หกร้อยสิบหกจุดเจ็ด ล้านปอนด์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูในรายละเอียดกันละกันนะครับ ว่ามันเกิดอะไรยังไงกันขึ้น ทำไมตัวเลขงบดุลของอาร์เซนอลถึงขาดทุนในหลายปีที่ผ่านมา คือก่อนจะพูดคุยกันในวันนี้นะต้องออกตัวก่อนว่าตัวเองไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องของงบการเงินอะไรขนาดนั้น ก็ถ้ายังมีข้อที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยแฟนบอลอาร์เซนอลไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เอาล่ะมาว่ากันถึงเรื่องราวเกี่ยวกับงบการเงินของอาร์เซนอลกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ อ้างอิงจากเอกสารงบฉบับนี้ ซึ่งจริงๆก็มีโชว์งบของหลายปีเหมือนกัน แต่ว่าก็มาโฟกัสกันกับปีล่าสุดกันก่อนแล้วกันนะสำหรับงบดุลของปีอื่นๆ ถ้ามีจังหวะมีเรื่องราวที่ต้องพาดพิงเชื่อมโยงเปรียบเทียบ เดี๋ยวเราก็จะได้ว่ากันนะครับ ในส่วนของรายได้หลักๆก็จะมาจาก broadcasting นะครับ ก็จะมาจากผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดสดที่ได้จากการแข่งขันทั้งภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็น Premier League เอฟ เอ Cup คาราบาว Cup ใดๆนะครับ รวมถึงจาก ยูเอฟ่า นะครับ ซึ่งอาร์เซนอลเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ก็จะมีผลประโยชน์จากส่วนนี้เยอะหน่อยนะครับ รวมแล้วสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย อาร์เซนอลก็มีรายได้จากส่วนนี้ ส องร้อยหกสิบสองจุดสาม ล้านปอนด์นะครับซึ่งจะว่าไปก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนๆมากทีเดียวนะครับด้วยรูปแบบวิธีการแข่งขันแบบใหม่ของ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็การแข่งขันฟุตบอลถ้วยภายในประเทศเราก็ทำได้ดีกว่าปีที่แล้วนะครับซึ่งก็ทำให้รายได้ในส่วนนี้เนี่ยมากขึ้นส่วนรายได้จาก commercial ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกสปอนเซอร์สนามซ้อมสนามแข่งแล้วก็พวกดีลทางธุรกิจที่เป็นผู้สนับสนุนสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยก็เป็นผลประกอบการที่ออกมาดีมากๆนะครับสำหรับอาร์เซนอลฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็มีรายได้ในส่วนนี้เติบโตขึ้นมานะครับจากปีก่อนหน้านั้นพอสมควรฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเราก็ฟันรายได้ในส่วนนี้ไป สองร้อยสิบเก้าจุดหก ล้านปอนด์นะครับในส่วนของรายได้จาก Match Day ฤดูกาลที่แล้วเราได้มา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์นะครับรวมรายได้ทุกส่วนเหล่านี้ไปก็จะมีมูลค่า หกร้อยสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์นะครับเอาละแล้วตัวเลขที่เราพูดมามันก็ยังดูเยอะอยู่นะครับ หกร้อยสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์แล้วอาร์เซนอลขาดทุนได้ยังไงก็ไปดูตัวเลขค่าใช้จ่ายซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยของนักเตะแล้วก็พวกค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการพวกเงินที่จ่ายให้กับพวกเอเย่นหรืออะไรแบบนี้นะครับเป็นต้นก็รวมๆแล้วประมาณสัก สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ได้นะครับตัวเลขกลมๆเพราะว่าเฉพาะค่าเหนื่อยก็ สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปด ล้านปอนด์ส่วนพวกค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการต่างๆก็ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสอง ล้านปอนด์หักลบไปกับรายได้เมื่อกี้ หกร้อยสิบสาม ล้านปอนด์ก็เหลืออยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหก ล้านปอนด์ก็ตีกลมๆก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์นะครับนี่ก็ควรจะเป็นกำไรแต่ว่าส่วนนี้ที่กำลังจะพูดต่อไปนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับก่อนหน้านี้เราพอเข้าใจได้มันมีรายได้มาแบบนั้นแล้วก็มีรายจ่ายจากเรื่องค่าเหนื่อยนักเตะค่าดำเนินการอันนี้ก็เข้าใจได้แต่ว่าส่วนที่เราจะไม่ค่อยเข้าใจกันก็คือเรื่องของ player amortization นะครับซึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยตัวเลขตรงจุดนี้ของอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆแล้วมันคืออะไรตัวเลขส่วนนี้ก็จะเป็นเงินที่อาร์เซนอลจะต้องจ่ายออกไปนะในทางบัญชีคือในความเป็นจริงกับในเรื่องของการลงบัญชีเนี่ยมันก็อาจจะคนละเรื่องกันนะครับคนที่เรียนบัญชีมาก็อาจจะเข้ามาคอมเมนต์ให้ความรู้เพิ่มเติมกันได้นะครับส่วนคนที่ไม่ได้เรียนมาเนี่ยก็อาจจะพอมีความสามารถในการทำความเข้าใจอยู่บ้างก็ยินดีด้วยนะครับก็อาจจะฟังเรื่องนี้เข้าใจได้ประมาณนึงแต่ว่าส่วนตัวก็อยากจะอธิบายเพิ่มนะโดย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์เนี่ยเกิดจากการที่อาร์เซนอลเนี่ยไปซื้อนักเตะแต่ละคนเข้ามาร่วมทีมนะเอาอย่างสมมุติดีแคนไรซ์หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์แบบเนี้ยซึ่งเขาเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลเป็นระยะเวลา ห้า ปี เงิน หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์เนี่ยก็จะถูกเฉลี่ยออกไปในระยะเวลา ห้า ปีเนี่ยก็จะตกปีละ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์ซึ่งนั่นแปลว่าในปีงบประมาณ สองพัน ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยค่าตัวของดีแคนไรซ์จะถูกไปหักลบออกจากรายได้ของอาร์เซนอลแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับส่วนที่เหลือก็จะไปหักในปีงบประมาณต่อไปจนครบ ห้า ปี แต่ว่าถ้าเกิดว่าดีแคนไรซ์เกิดถูกขายออกไปหลังจากอาร์เซนอลคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้สมมุติในปีต่อๆไปที่เหลือตัวเลข ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เนี่ยก็จะไม่ได้นำไปถูกหักออกจากตัวเลขรายได้ของอาร์เซนอลมันก็เหมือนกับว่ากำไรของอาร์เซนอลก็จะมากขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้มีส่วนที่จะต้องไปลบกับค่าใช้จ่ายส่วนนี้ซึ่งเฉพาะของดีแคนไรซ์ก็ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เข้าไปแล้วนะนักเตะคนอื่นๆที่อาร์เซนอลซื้อมาแล้วยังมีสัญญาอยู่กับอาร์เซนอลที่จะต้องลงตัวเลขแบบนี้เนี่ยก็รวมๆกันแล้วก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับซึ่งผู้เล่นเหล่านั้นก็น่าจะยังมีพวกดาบิดรายาไหมมิเกลเมริโนริคาโดคาลาฟิโอรียูเรียนทิมเบอร์คายฮาแวตอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับส่วนพวกที่ซื้อมาหมดสัญญาไปแล้วจนต่อสัญญาใหม่กันไปแล้วเนี่ยพวกนั้นก็จะไปหนักในเรื่องของค่าเหนื่อยแทนนะครับซึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องไปหักออกจากรายได้ของอาร์เซนอลเหมือนกันแต่มันคนละส่วนกันที่เราต้องให้ความสำคัญกับตัวเลข player amortization ตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงบประมาณในการซื้อขายนักเตะค่อนข้างโดยตรงนะครับเพราะว่าเป็นตัวเลขที่แปรผันได้ค่อนข้างอยู่ใน range หรือว่าอยู่ในพิสัยหรือว่าอยู่ใน scope ที่จะให้มากให้น้อยเนี่ยมันก็คล่องตัวกว่าการไปจัดการเรื่องของค่าเหนื่อยนะซึ่งทั้ง player amortization แล้วก็ wage หรือว่า salary หรือว่าพวกค่าเหนื่อยหรือเงินเดือนของนักเตะเนี่ยก็เป็นสองส่วนที่กระทบต่องบประมาณในการเสริมทัพอย่างมหาศาลนะครับตอนนี้ถ้าอาร์เซนอลต้องการที่จะให้สโมสรมีผลประกอบการที่จะเป็นกำไรบ้างหรือว่าที่จะขาดทุนให้มันน้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์เมื่อรวมกับฤดูกาลก่อนๆอ่ะสมมติเราจะพูดถึงงบประมาณในการซื้อขายนักเตะสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับเราก็ต้องไปดูว่าเอาฤดูกาลที่แล้วขาดทุนเท่าไหร่ สิบแปด ล้านปอนด์ใช่ไหมแล้วฤดูกาลก่อนหน้านั้นล่ะก็ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์นะครับแต่ถ้าจะนับย้อนไปสามฤดูกาลก็ต้องรวมฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ด้วยซึ่งขาดทุนไป สี่สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์รวมตัวเลขทั้งสามฤดูกาลนี้เนี่ยก็จะทำให้อาร์เซนอลมีตัวเลขขาดทุนอยู่ราวๆหนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ยังถือว่าไม่เกินไปจากที่ทาง พี เอส อาร์ เนี่ยได้กำหนดเอาไว้นะครับก็ทำให้อาร์เซนอลสามารถที่จะซื้อขายได้ตามปกติไม่ต้องกังวลกับเรื่องราวของการทำผิดกฎ พี เอส อาร์ นะครับในตลาดซัมเมอร์นี้โดยถ้าจะให้ตัวเลขมันออกมาดีหน่อยนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ที่จะประกาศผลประกอบการออกมาเนี่ยอาร์เซนอลก็ไม่ควรจะขาดทุนเกิน สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับซึ่งนั่นก็จะทำให้ฤดูกาลต่อไปก็ยังคงจับจ่ายใช้สอยได้โดยขึ้นอยู่กับรายได้ที่สโมสรจะทำได้ด้วยนะครับแล้วก็พวกตัวเลขค่าเหนื่อยแล้วก็ amortization ของนักเตะและถ้าเราต้องการให้ผลประกอบการของปี สองพันยี่ สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ออกมาขาดทุนไม่เกิน สามสิบห้า ล้านปอนด์เนี่ยก็นอกจากจะไปเพิ่มในส่วนของรายได้ ซึ่งฤดูกาลนี้อาร์เซนอลทำได้ดี มีโอกาสที่จะเห็นตัวเลข เจ็ดร้อย ล้านปอนด์นะหรือว่าอย่างน้อยๆ ตามตัวเลขคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยในอังกฤษอย่างแม็กไกวซึ่งถ้าเอาแบบไม่เข้าข้างตัวเองมากนะครับ สักระดับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์หักลบค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าเหนื่อยนักเตะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องตรงนั้นไปเนี่ยก็ราวๆ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์นะครับเราก็จะยังเหลือเงินอีก สองร้อย ล้านปอนด์ที่ยังเป็นตัวเลขที่ยังเป็นกำไรอยู่ ก่อนหน้าที่จะต้องมาพิจารณาเรื่องของ amortization ของนักเตะ ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์ ก็แปลว่าเมื่อหัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บวกกับพวก player impairment แล้วก็ depreciation ซึ่งก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ ถ้าเป็นของมันก็มีค่าเสื่อมราคา หรือว่านักเตะก็คงเป็นพวกฟอร์มตกอย่างเงี้ยเหรอ มูลค่าที่ลดลงตรงนั้นก็จะ cost หรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในทางบัญชีของอาร์เซนอลประมาณสัก สิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์ในฤดูกาลที่แล้ว รวมๆกับ player amortization ก็ปาเข้าไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านปอนด์นะตัวเลขกลมๆ เพราะฉะนั้นรายได้เกือบทั้งหมดที่ได้มาเมื่อกี้ แล้วก็หักค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าเหนื่อยนักเตะ ค่าบริหารจัดการ แล้วก็รายจ่ายที่เกิดขึ้นจากการซื้อนักเตะเข้ามาร่วมทีมในแต่ละปี เฉลี่ยเฉลี่ยออกมาตกราวๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านปอนด์ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ทำให้อาร์เซนอลจะเหลือเงินราวๆสัก สิบ ล้านปอนด์ก่อนที่จะซึ่งนั่นอาจจะทำให้เราต้องหางบประมาณจากการขายนักเตะที่มีอยู่แล้วออกไปนะเพื่อให้ไปลดในส่วนของค่าเหนื่อยของนักเตะ แล้วก็ player amortization ลงไปนะครับซึ่งก็จะทำให้กำไรเพิ่มมาอีกนิดนึง นอกจากนั้นก็มีเรื่องของค่าตัวที่เราขายออกไปได้มาเท่าไหร่ก็ว่ากันอย่างก่อนหน้านี้ขายกรานิตชาก้าไปขายเอมิลสมิธโรไปเอดินเคเทียไปก็ได้รายได้เข้ามาส่วนหนึ่งนะครับทำให้ตัวเลขขาดทุนเนี่ยมันไม่ได้สูงมากนัก ฤดูกาลนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีจอร์จินโญ่คนหนึ่งนะครับที่สื่อจากทางฝั่งบราซิลเนี่ยรายงานว่าเขามีโอกาสที่จะยุติสัญญากับอาร์เซนอลนะครับเพื่อเปิดทางให้ตัวเองเนี่ยได้ย้ายไปร่วมทีมฟลาเมงโกก่อนกำหนดที่จะหมดสัญญากับอาร์เซนอลซึ่งนั่นจะทำให้เขาได้มีโอกาสเล่นรายการฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกรูปแบบใหม่ ที่จะจัดขึ้นในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ส่วนโทมัสปาเตก็ได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากแอตเลติโกมาดริดนะครับ นอกจากนี้ก็มีบาร์เซโลนาแล้วก็ทีมในซาอุดิอาระเบียด้วย นักเตะอย่างคีเรนเทนี่ก็จะย้ายกลับเล่นให้กับเซลติกนะครับในฤดูกาลหน้าอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกก็มีโอกาสที่จะต้องย้ายทีมออกไป ยิ่งถ้าขายกาเบรียลเชซุสซึ่งมีค่าเหนื่อยระดับคร่าวๆเนี่ย สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ถือว่าจะช่วยให้ตัวเลขกำไรของอาร์เซนอลมันออกมาดีขึ้นนะครับ แล้วก็มี power ในการจับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้นในตลาดซัมเมอร์นี้ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะ มองว่าตัวเลขงบรายได้ของเราจะมากถึง หกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์แต่ว่าหักค่าใช้จ่ายทั้งหลายทั้งปวงไปก็ยังแทบจะไม่มีกำไรให้เห็นนะเงินที่จะใช้ซื้อนักเตะเนี่ยถ้าเราใช้ไปมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เนี่ยก็จะทำให้เราขาดทุนเกิน สามสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งก็จะทำให้ตัวเลขใน สาม ปีย้อนหลังไปเนี่ยเราขาดทุนเกิน หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์นะซึ่งก็อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกแต่ว่ายังไงก็ตามนะ Player Amortization ก็ให้สโมสรใช้จ่ายเงินได้ถึง สามร้อย ล้านปอนด์นะครับก็ต้องขออภัยนะถ้าหากว่าวันนี้ไม่สามารถสร้างความชัดเจนหรือว่าความเข้าใจอะไรที่มากขึ้นให้กับแฟนบอลหลายๆท่านก็เป็นความพยายามที่จะช่วยให้เข้าใจภาพของตลาดมากขึ้นนะในส่วนของตลาดซื้อขายนักเตะก็จะยังมีความเคลื่อนไหวมาฝากกันเรื่อยๆนะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับ